Ai, meu Deus, como é bom ser vida louca. Ai, meu Deus, como é bom ser vida louca. Bom ser vida louca.
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่เพจรถบรรทุกต้องอีซูซุคิงยนต์นะครับ พบกับผมแอดมินเซลน้อยนะครับ วันนี้เซลน้อยจะพาทุกท่านมาดูรถบรรทุก สิบ ล้อ FXZ สามร้อยหกสิบ แรงม้านะครับ เป็นรถ สิบ ล้อพ่วงนะครับผม คันข้างหน้าเรานี่เลยนะครับ อันนี้เป็นรถ สิบ ล้อพ่วงข้อเกษตรนะครับ เป็นกระบะดัมเหล็กลูกพ่วงสามเพลานะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะครับ สำหรับข้อมูลเรื่องตัวรถนะครับ รุ่นนี้เป็นรถ สิบ ล้อ สองเพลานะครับ รุ่น FXZ สามร้อยหกสิบ แรงม้านะครับ ให้กำลังแรงม้าและแรงบิดสูงในรอบเครื่องยนต์ที่ต่ำนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หก สูบ super common rail นะครับผม แล้วก็ระบบเทอร์โบเป็นระบบเทอร์โบแปรผันนะครับ วี จี เอส Turbo นะครับ มาพร้อมกับระบบเกียร์นะครับ เป็นเกียร์ เก้า เกียร์เดินหน้านะครับ พร้อมกับระบบความปลอดภัยในเรื่องของระบบเบรกนะครับ ตัวนี้เป็นระบบเบรกแห้งนะครับ หรือว่าเบรกลมล้วนนะครับ ระบบแบบ Full Air Brake นะครับผม สำหรับรายละเอียดรถรุ่นนี้นะครับผม เป็นการตกแต่งแบบสวยงามนะครับผม เริ่มจากด้านหน้านี้นะครับผม ด้านหน้านี้เป็นยื่นย้ำกันชนหน้านะครับ กันชนหน้าแบบชุบโครเมียมนะครับผม อ่า อันนี้เราถอดกันชนเดิมออกไป แล้วก็ไปทำการประดับตกแต่งแบบกันชนชุบโครเมียมนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีกรอบป้ายทะเบียนเป็นกรอบป้ายทะเบียนสแตนเลสให้ลูกค้านะครับ ด้านหน้าก็จะมีตะแกรงไฟหน้าทั้งสองข้างให้นะครับ ถัดขึ้นมาด้านบนอีกนิดนึงนะครับ ตัวนี้เป็นรถรุ่นใหม่แล้วนะครับ Isuzu King of Truck สังเกตจากกระจังด้านหน้ารถนะครับ เป็นกระจังหน้าแบบ โครเมียมนะครับ พร้อมกับโลโก้ Isuzu ขนาดใหญ่นะครับ ตรงนี้นะครับเนาะ แล้วก็ตัวนี้เป็นหัวเด็กก้านะครับ แล้วก็มีโลโก้รุ่นบอก FXZ สามร้อยหกสิบ แรงม้านะครับ แล้วก็รถรุ่นนี้นะครับ มีการรับประกันตัวรถให้ ห้า ปีไม่จำกัดระยะทางนะครับ รับประกันในส่วนของหัวเก๋งเครื่องยนต์เกียร์แชสซีเฟืองท้าย นี้เรารับประกันให้ ห้า ปีไม่จำกัดระยะทางนะครับ แล้วก็มี ฟรีค่าบำรุงรักษาให้ ห้า ปีหรือ สองแสน โลนะครับสำหรับแคมเปญการออกรถใหม่นะครับ อ่ะแล้วก็ในเรื่องของ ชุดประดับตกแต่งถัดมาข้างบนนะครับพวกขากระจกชุบโครเมียมนะครับผมทั้งซ้ายและขวานะครับ แล้วก็ไฟหลังคานะครับ ไฟหลังคานี้เซลล์น้อยให้อู่เขาจัดใส่ให้นะครับเป็นไฟหลังคาทั้งหมดหกดวงนะครับ ดวงซ้ายสุดกับขวาสุดอันนั้นจะเป็นไฟเลี้ยวนะครับอันนี้เราจะมีไฟเลี้ยวบนหัวเก๋งให้ลูกค้าพร้อมนะครับ สี่ดวงข้างในจะเป็นไฟหรี่นะครับ โอเคแล้วก็มา เราไปดูถึงข้อมูลในเรื่องของตัวถังกันบ้างนะครับในเรื่องของกระบะดัมนะครับ ตัวนี้เป็นกระบะดัมเหล็กนะครับผม ตัวแม่ยาวอยู่ที่หกเมตรห้าสิบนะครับสูงสองเมตรห้าสิบนะครับผม แล้วก็ตัวลูกพ่วงนะครับลูกพ่วงเป็นลูกพ่วงสามเพลานะครับ ตัวลูกพ่วงยาวอยู่ที่เจ็ดเมตรห้าสิบนะครับสูงสองเมตรห้าสิบนะครับผม พร้อมกับประดับตกแต่งอุปกรณ์มาให้ครบครันนะครับ ไปเดี๋ยวเซลล์น้อยจะพาไปดูกันใกล้ๆรถนะครับ โอ้โหหล่อมากครับคันนี้เนี่ย หล่อแบบเรียบๆนะครับ ด้านข้างรถนะครับก็จะมีการ ยิงเลเวตซุ้มล้อนะครับแล้วก็เปลี่ยนเบ้าบันไดนะครับ เบ้าบันไดตรงนี้นะครับเราก็เปลี่ยนเป็น แบบเบ้าบันไดสแตนเลสให้พร้อมนะครับผม แล้วก็ถัดมาก็จะมีครอบมือจับประตูเป็นโครเมียมนะครับ แล้วก็ติดกันสาดให้เป็นโครเมียมข้างบนด้วยนะครับ สำหรับในเรื่องของล้อและยางนะครับ ตัวนี้เป็นน็อตล้อแบบสิบตัวแล้วนะครับผม ยางใช้ยางเป็นยางของ Bridgestone นะครับ ตัว อาร์ หนึ่งห้าเก้า นะครับตัวนี้เป็นยางสองเก้าห้าซีรีส์แปดสิบนะครับ หน้ายางแก้มยางจะใหญ่นะครับ อ่าอันนี้แล้วก็อันนี้นะครับระบบเบรกของรถบรรทุกอีซูซุนะครับผม รถบรรทุกอีซูซุรุ่นสามร้อยหกสิบแรงม้านะครับทุกรุ่นนะครับผมใช้ระบบเบรกเป็นเบรกแบบลมนะครับผมลมล้วนนะครับแล้วก็ข้อดีของเขาก็คือว่าเขาจะได้ถังลมเบรกนะครับเป็นถังลมอลูมิเนียมมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ข้อดีของถังลมเบรกแบบอลูมิเนียมก็คือว่าการใช้งานได้ยาวนานนะครับไม่เป็นสนิมนะครับเนาะแล้วก็รุ่นนี้นะครับให้ถังลมมาทั้งหมดอยู่ห้าใบนะครับ อ่าก็จะมีใบที่หนึ่งนะครับใบที่หนึ่งอันนี้จะเป็นถังลมสายสีน้ำเงินนะครับก็จะเป็นถังลมหลักของรถบรรทุกนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นถังลมใบที่สองนะครับถังลมใบที่สองนี้เป็นสายลมสี สีแดงนะครับผมตัวนี้เป็นถังลมเบรกล้อหน้านะครับ แล้วก็ถังที่สามนะครับ ถังที่สามนี้ก็คือเป็นสายลมเบรก สีเขียวนะครับ อันนี้เป็นลมเบรกล้อหลังนะครับ อ่าเซลล์น้อยแนะนำเพิ่มเติมนิดนึงนะครับสำหรับถังลมสายสีแดงกับสายสีเขียวนี้นะครับ มันเป็นถังลมเบรกนะครับ เวลาลูกค้าเอาไปใช้งานไม่ควรที่จะมาต่อหรือมา นำลมไปใช้งานจากสองถังนี้นะครับผมถ้าเราจะต่อก็จะต่อไปจากถังลมหลักอย่างเช่นสายตัวนี้นะครับ อันนี้ทางอู่เขาก็จะต่อไป ถังลมตัวลูกนะครับ กระจายลมไปตัวลูกด้วยนะครับ แล้วก็ ถังถัดมานะครับ ถังถัดมาตัวนี้จะเป็นสายสีส้มนะครับ สายสีส้มนี้ก็จะเป็นถังลมสำรองของรถรุ่นนี้นะครับ อ่า อยู่ตำแหน่งนี้ทั้งหมดอยู่ห้าใบนะครับ แล้วก็ใบที่ห้านะครับ ใบที่ห้าจะถูก ซ่อนอยู่ใต้แชสซีฝั่งนู้นนะครับ เห็นไหมครับ อ่า อันนั้นก็จะเป็นอีกหนึ่งถังลมนะครับ อันนั้นเป็นใบที่ห้านะครับ ถังลมใบนั้นนะครับ ใช้สำหรับในการเหยียบคลัตช์ในการเข้าเกียร์นะครับ เพราะว่ารถรุ่นนี้ในการเหยียบคลัตช์เข้าเกียร์นะครับ จะใช้ลมช่วยนะครับ อ่าทำให้รถของท่านเหยียบคลัตช์ได้นิ่มขึ้น แล้วก็เข้าเกียร์ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือข้อดีของรถบรรทุกอีซูซุรุ่นนี้นะครับ อ่า แล้วก็ถัดมาครับผม ในส่วนของล้อและยางตัวเพลาท้ายนะครับผม อันนี้เป็นเพลาท้ายขนาดใหญ่แล้วนะครับ เป็นสิบล้อสองเพลานะครับ มีเฟืองท้ายด้วยกันสองลูกนะครับผม ขับเคลื่อน ด้วยกันทั้งหมดสองเพลานะครับ รถรุ่นนี้มี diff lock ด้วยนะครับผม แล้วก็ในเรื่องของจุดเด่นของอีซูซุนะครับผม อันนี้เป็นเพลาโบกี้ขนาดใหญ่แล้วนะครับ เพลารองรับน้ำหนักหรือว่าเพลาหามแหนบนะครับ แล้วก็แหนบเป็นแบบแหนบหงายนะครับ โอ้โห แหนบนี่ หนาตึ๊บนะครับ แล้วก็ ทุกท่านสังเกตเห็นเหมือนผมไหมครับ รถบรรทุกอีซูซุดูคัสซีเขาครับผม อ่า ตัวนี้เป็นคัสซีขนาดใหญ่นะครับผม คัสซีขนาดใหญ่นะครับ ใหญ่สุดในวงการรถบรรทุกแล้วล่ะครับ แล้วก็คัสซีตัวนี้ไม่ได้มีการเจาะรูไล่เบานะครับ ของเราเป็นคัสซีแบบ หนาใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ลูกค้าก็มั่นใจในการใช้งานได้นะครับ อันนี้การันตีนะครับ แล้วก็คัสซีของเรานะครับ อ่า เราจะมีตัวซับคัสซีด้านล่างให้พร้อมนะครับ เสริมความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่มาดูตัว อ่าเฟืองท้ายนะครับ เฟืองท้ายของเราตัวเราจะมีตัว diff lock ด้วยนะครับ แล้วก็หม้อลมเบรกเป็นหม้อลมเบรกแบบสองชั้นนะครับ รถรุ่นนี้ตัวแม่นะครับ ตัวแม่มีการปรับตั้งผ้าเบรกแบบอัตโนมัติด้วยนะครับสำหรับล้อ เพลาท้ายนะครับผมทั้งสองดุมล้อนี้ อ่าดุมที่หนึ่งดุมที่สองนี้จะมีการปรับผ้าเบรกแบบอัตโนมัตินะครับ อ่ะรายละเอียดเรื่องตัวรถเบื้องต้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของตัวถังหรือว่าตัวกระบะดำด้วยนะครับ อันนี้เป็นกระบะดัมเหล็กนะครับ ตัวแม่ยาวหกเมตรห้าสิบสูงสองเมตรห้าสิบนะครับ ตัวลูกพ่วงสามเพลานะครับ ยาวอยู่ที่เจ็ดเมตรห้าสิบ สูงสองเมตรห้าสิบนะครับ ในการต่อตัวถังของรถรุ่นนี้นะครับ ส่วนใหญ่ลูกค้าก็ใช้งานบรรทุกสินค้าทางการเกษตรบรรทุกพืชไร่นะครับ อันนี้ผมก็ทำเป็นแบบกระบะเปิดข้างได้นะครับ แล้วก็ข้างในนะครับ ข้างในก็จะมีการติดตะแกรงลงสีนะครับ ผม ติดตะแกรงกันสินค้ารั่วไหลออกมานะครับ ส่วนเรื่องของกระบอกน้ำนะครับ กระบอกน้ำตัวนี้เป็นกระบอกน้ำใหญ่ไซส์สิบห้าตันนะครับ ทางอู่ก็จะติดตั้งของกระบอกน้ำ เอ็ม พี ให้นะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูตัวลูกพ่วงกันบ้างนะครับ อันนี้เป็นลูกพ่วงสามเพลานะครับ ยาวอยู่ที่เจ็ดเมตรห้าสิบนะครับผม แล้วก็ในเรื่องของล้อและยางนะครับ ตัวนี้เราใช้เป็นเพลาสิบน็อตนะครับผม อ่า ตัวนี้เพลาสิบน็อตของสามมิตรนะครับ เป็นเพลาใหญ่แล้วนะครับผม นี้ใช้เพลาแบบมาตรฐานเลยนะครับ ทั้งหมดสามเพลานะครับ แล้วก็ในส่วนของเรื่องของเจสซีตัวรถนะครับ อ่า สังเกตไหมครับ ถ้าท่านผู้ชมทุกท่านหรือว่าลูกค้าทุกท่านสังเกตนะครับผม ถ้ารถตัวลูกพ่วงนะครับ ยาวตั้งแต่เจ็ดเมตรยี่สิบขึ้นไปนะครับ ตัวแชสซีตัวลูกนะครับ ต้องใช้แชสซีไซส์สามร้อยห้าสิบเซนนะครับ สามร้อยห้าสิบมิลลิเมตรอ่าครับผมหรือว่าสามสิบห้าเซนนะครับ คือรถรุ่นนี้ในในเมื่อตัวถังยาวนะครับแชสซีตัวลูกต้องเป็นไซส์ใหญ่นะครับทำให้การรองรับน้ำหนักได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ส่วนไซส์ตัวลูกยาวเจ็ดเมตร ก็จะใช้แชสซีอยู่ที่สามสิบเซนนะครับ อ่า แล้วก็ในส่วนของตัวลูกนะครับ กระบอกน้ำก็เป็นกระบอกน้ำใหญ่เหมือนกันนะครับ นี่เป็นกระบอกน้ำใหญ่เป็นของยี่ห้อ เอ็ม พี นะครับ ไซส์สิบห้าตันนะครับ โอเค แล้วก็อันนี้ก็เป็นเพลาท้ายนะครับ เพลาท้ายก็เป็นลูกพ่วงสามเพลานะครับ แต่ว่าตัวลูกนะครับ ตัวลูกนี้ไม่ได้มีการปรับตั้งผ้าเบรกอัตโนมัติเหมือนตัวแม่นะครับ ดังนั้นเวลาใช้งานนะครับ ทางพี่ๆคนขับก็ควรจะดูแลเรื่องการตั้งผ้าเบรกโดยสม่ำเสมอนะครับ มาดูมิติรถด้านหลังกันบ้างนะครับ นี่โอเค แล้วก็ด้านท้ายนะครับ ทางอู่เขาก็ประดับตกแต่งชุดบังฝุ่นท้ายให้นะครับ ไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ กรอบสแตนเลสก็สวยนะครับโอเค ฝาท้ายเป็นแบบสองตอนนะครับ ผมข้างบนนั้นเป็นรั้วแบบถอดได้นะครับ เห็นไหมครับดูกันชัดๆนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจรถบรรทุกนะครับ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทางเพจรถบรรทุกต้องอีซูซุคิงยนต์ by เซลน้อยด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเงินออกรถเงินดาวน์นะครับก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามเซลน้อยได้นะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สอง แปด สอง สอง หก สี่ นะครับ หรือว่าจะ add ไลน์มาก็เบอร์นี้เหมือนกันนะครับเพิ่มเพื่อนทางเบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้ได้เลยนะครับ อ่า แล้วก็อ่ะอัปเดตเพิ่มเติมให้อีกสักหน่อยนึงนะครับ ในเรื่องของตัวลูกนะครับ ตัวลูกเรื่องของแหนบหรือว่า เรื่องของการรองรับน้ำหนักนะครับ สำหรับรถรุ่นนี้นะครับตัวลูกนะครับคือทางอู่เขาจะใส่ตัวแหนบนะครับผม แหนบทั้งหมดอยู่สิบเอ็ดชั้นนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เป็นแหนบสิบเอ็ดชั้นนะครับเพื่อ การรองรับน้ำหนักที่มากยิ่งขึ้นนะครับ อ่าผมคงไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะครับดูจากสเปคตัวแม่ตัวลูกแล้วการใช้งานลูกค้าค่อนข้างจะหนักหน่วงนะครับผมเพราะว่า ตัวแม่ยาวหกเมตรห้าสิบตัวลูกยาวเจ็ดเมตรห้าสิบสูงสองเมตรห้าสิบนะครับดังนั้นเรื่องของระบบช่วงล่างนะครับการรองรับน้ำหนักต้องแข็งแกร่งทนทานนะครับผม ดังนั้นเราก็เลยต้องใส่แหนบตัวลูกให้ทั้งหมดสิบเอ็ดชั้นนะครับโดยปกติแล้วถ้ารถทั่วไปจะใช้แหนบแค่เก้าชั้นนะครับ แล้วก็บางที่ใช้ถ้ามีการโอเวอร์โหลดน้ำหนักก็ใช้แค่สิบชั้น แต่นี้เพื่อความมั่นใจนะครับทางอู่เขาใส่ให้ถึงสิบเอ็ดชั้นนะครับ อ่า นี่ครับแล้วก็ในเรื่องของถังน้ำมันนะครับ ถังน้ำมันที่ติดรถมาตัวแม่นะครับผม เป็นถังน้ำมันไซส์ใหญ่นะครับผมใช้กุญแจ เดียวกันกับกุญแจสตาร์ทไขถังน้ำมันได้เลยนะครับตัวนี้ถังน้ำมันติดรถไซส์อยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบลิตรนะครับผม ก็ถือว่าใช้งานได้ ยาวนานนะครับในการเติมหนึ่งครั้งนะครับวิ่งกันยาวๆไปเลยนะครับผม แล้วก็ในเรื่องของ อ่าตัวรถนะครับตัวนี้เป็นหัวเก๋งขนาดใหญ่แล้วนะครับ อ่าเห็นไหมครับเป็นหัวเก๋งขนาดใหญ่แล้วนะครับดังนั้นการยกหัวเก๋งของรถรุ่นนี้นะครับ เป็นการยกหัวเก๋งแบบไฟฟ้านะครับเราจะมีระบบกลไกการยกหัวเก๋งให้ตรงนี้นะครับผม ก็สะดวกสบายนะครับในการใช้งานนะครับแล้วก็ ในเรื่องของหัวเก๋งนะครับดูจุดเด่นของรถบรรทุกอีซูซุอีกนิดนึงนะครับ ตัวนี้หัวเก๋งเรารองรับน้ำหนักด้วย โช้คอัพและสปริงนะครับผมมันจะมีโช้คอัพแล้วก็สปริงด้านนี้นะครับเห็นไหมครับ อ่าโช้คอัพแล้วก็สปริงให้สองฝั่งนะครับ แล้วก็การล็อกหัวเก๋งเป็นแบบล็อกสองจุดนะครับ จุดที่หนึ่งแล้วก็จุดที่สองตรงนั้นนะครับ เราไม่ได้ล็อกหัวเก๋งจุดเดียวตรงกลางแบบนี้นะ เราล็อกหัวเก๋งสองจุดนะครับทำให้ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะครับ ในการใช้งานแล้วก็ในเรื่องของสมรรถนะความนิ่มนวลของหัวเก๋งนะครับ ขับรถรุ่นนี้แล้วขับไกลๆไม่เมื่อยไม่ล้านะครับ เพราะว่าเราออกแบบตัวรถให้เหมาะสมกับการใช้งานมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ในเรื่องของระบบ เบาะนั่งฝั่งคนขับนะครับผม เบาะนั่งฝั่งคนขับเราก็เอาใจโชเฟอร์หน่อยครับ เราติดตั้งเป็นเบาะนั่งแบบถุงลมมาให้นะครับ พร้อมกับพวงมาลัยแบบมีแอร์แบ็กนะครับ อ่ะก็นี่แหละครับเป็นรูปโฉมของรถบรรทุกอีซูซุรุ่นนี้นะครับ ฝากอีกครั้งนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถทักเข้ามาหาเราได้นะครับ ที่เพจรถบรรทุกต้องอีซูซุคิงยนต์ by เซลน้อยนะครับ หรือว่าท่านใดจะสนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สอง แปด สอง สอง หก สี่ นะครับ วันนี้เซลน้อยพาลูกค้าทุกท่านนะครับ มาดูรถสวยๆนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอครั้งต่อๆไปให้เซลน้อยด้วยนะครับ วันนี้เซลน้อยต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันโอกาสหน้าฟ้าใหม่นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ